จังหวัดนครปฐม ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพรถกระบะพุ่งชน ดงกล้วยทะลุเข้ามาในบ้านโชคดีแขวนพระสมเด็จบางขุนพรหมแคล้วคลาดปลอดภัย เมื่อเวลา 12:15 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจตำบลบางปลาได้รับแจ้ง รถกระบะพุ่งเข้ามาในบ้านประชาชน ตำบลบางปลา รุดมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม ในที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวติดถนน เลขที่ 39 หมู่ 6 ตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ถนนสายบางปลา บางระกำ มุ่งหน้าไปทางบางเลน พบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาว แคป หมายเลขทะเบียน บจ 166 ปทุมธานี มีร่องรอยรถเป็นทางยาว เสียหลักตกข้างทางชนดงกล้วย กำแพงบ้านเสียหาย และพุ่งเข้าไปในบ้านประชาชน ต้นกล้วยหักขาดกระเด็นไป 5 ต้น รั้วบ้านตรงโรงจอดรถ เสาปูนหัก ท่อน้ำแตก รั้วปูนหัก สภาพรถด้านหน้าเสียหาย ฝากระโปรงด้านขวายุบ ไฟเลี้ยวกระจกข้างแตก ล้อหน้าด้านซ้ายแตก จากการตรวจทราบชื่อผู้ขับขี่ คือนายบุญชู บุตรนิ่ม อายุ 66 ปี อยู่บ้านเลขที่ 109/1 หมู่ 2 ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี จากการสอบถามนายบุญชู บุตรนิ่ม อายุ 66 ปี ได้ทราบว่าตนเองขับรถยนต์มาจากอำเภอบางใหญ่ เพื่อจะนำมะพร้าวหลังรถไปปลูกที่ตำบลดอนตูม อำเภอบางเลน ในระหว่างขับรถยนต์มาโทรศัพท์หล่น เลยก้มเก็บ เงยหน้าขึ้นมารถเกิดเสียหลักพุ่งชนดงกล้วย รั้วบ้านและพุ่งทะลุไปโรงจอดรถหน้าบ้านประชาชน ส่วนคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ปลอดภัย ซึ่งคนขับได้สวมพระสมเด็จบางขุนพรหมเลี่ยมกรอบเงิน ซึ่งตนเองเชื่อเป็นบารมีพระสมเด็จบางขุนพรหมคุ้มครอง ทำให้ตนเองสภาพร่างกายแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ได้รับอันตราย แต่มีทรัพย์สินของประชาชนได้รับความเสียหาย โชคดีที่ไม่มีคนมานั่งที่หน้าบ้าน จึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ในเหตุการณ์ครั้งนี้ ทางด้านเจ้าของรถได้แจ้งบริษัทประกันภัยเข้ามาดำเนินการรับผิดชอบในความเสียหายในครั้งนี้ค่ะ ได้ตรวจสอบถามนางณัฐปภัส อรุณพันธ์ อายุ 55 ปี ที่อยู่ 39 หมู่ 6 ตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ได้เล่าว่าตนเองในขณะที่รถพุ่งเข้ามาในบ้านได้ยินเสียงดังโครม ตนเองจึงได้เรียกลูกชายออกมาดู ซึ่งตนเองนั่งอยู่ในบ้าน โชคดีตนเองไม่ได้ออกมานั่งหน้าบ้าน ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน